สวัสดีครับผมชื่อปฐมพงศ์มีสติชื่อเล่นชื่อตองครับ อายุ 28 ปี ขับมาตั้งแต่อายุ 17 ปีแล้วครับยันตอนนี้นะครับ ขับมา 4-5 ค่ายแล้วครับแต่ไม่มีค่ายไหนสมบูรณ์แบบขนาดนี้เลยครับค่ายนี้ดีมากครับเร็วประหยัดน้ำมันไม่ว่าจะงานขุดงานเจาะถ้าใช้ยี่ห้อนี้ดีครับ ไวครับตักดินใส่10 ล้อประมาณ 3-4 นาทีก็เต็มแล้วครับ ใช้โหมดปกติครับโหมด eco ธรรมดาครับเอาอยู่ครับ ไม่มีปัญหาจุกจิกหน้างานครับ ประมาณ 7-8 ชั่วโมงครับทั้งวันครับทำงาน 7 วันเต็มครับ ขับสบายครับสบายเลยครับ control นิ่มครับตามมือเลยครับ ดีครับดีกว่าค่ายอื่นอยู่ครับ เช็คน้ำมันเครื่องเช็คน้ำอัจจระบีเช็คว่าของเหลวทั้งหมดครับ ดีครับก็รู้สึกดีครับถามอะไรช่างเขาก็บอกไม่รู้จะพูดยังไงก็มันดีแล้วครับ ใช่เลยครับเหมาะสมสำหรับการวางท่อเลยครับ คนที่ยังไม่เคยขับของ Doosan ลองมาขับที่ผมก็ได้นะครับมันจะรู้สึกดีนะครับลองดูก็ได้ครับไม่รู้จะพูดยังไงก็มันดีแล้วครับ
Doosan เครื่องจักรเพื่ออนาคตที่ดีกว่า